นี่คือวิธีนวดแบบสบาย
ว่า
จริงนะ ก็นอนของ ป้ายังสบายเลย
อืม
เล่นตรงนี้ยัง
อืม
นี่นี่นี่ นี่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 
อืม
แล้วก็อ๋อนี่ แล้วก็กดไปตรงนี้
อืม
ระวังเส้นเลือดด้วย
อืม
กดปุ๊บ โอ้บอกเลยชัก
อืม
อะไรวะเนี่ยตุ่มนะ
กดต้องหาซอกก่อน
ถ้าจะซอก็เจ็บหน่อย เพราะว่ามันจะทำแบบนี้ไงเฮ้ย แบบนี้ไง
โอ้
เจ็บ บอกเลยตรงนี้ดุนเจ็บ <laughs> ทำแบบนี้จะดีกว่า นี้ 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 ส่วนตรงกลางสันหลัง ให้ทำแบบนี้ นี้ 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 ส่วนรอบข้าง ระดับกันนะ แบบนี้ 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 ส่วนตรงหลัง กด กำมือ กด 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 สลับกัน ก็ทำแบบนี้ นี่ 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 จบ
อืม